ก๊อกก๊อกก๊อก สวัสดีค่ะไกด์แพทมาแล้วจ้าตัวจริงเสียงจริงเจ้าของช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะเพราะว่าไกด์แพทรู้ว่าคุณผู้ชมที่เดินทางมาจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้เนี่ยชมตลาดนัดผ้าไหมแล้วอยากได้ใช่ไหมคะเพราะว่าไกด์แพทเนี่ยโพสต์นะคะช่วยเหลือคุณผู้ชมที่เดินทางไม่ได้เนี่ยมาจากสุรินทร์ไม่ได้เนี่ยตั้งแต่มกราคมจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะส่งมาเกือบทั้งประเทศไทยหนึ่งในนั้นคือใครคะกดไลค์ให้หน่อยคุณผู้ชมที่รับชมทั้งประเทศไทยขอบพระคุณที่สุดเลยแล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจกันทุกท่านหรือว่าอาจจะไม่ได้ติดต่อกลับก็ต้องขออภัยนะคะเพราะเป็นบุคคลสาธารณะนะคะการที่ทำงานตรงนี้ไกด์แพทเป็นแอดมินตัดต่อเองถ่ายทำเองรับสายเองอาจจะนะคะอย่างที่บอกค่ะไม่สามารถทำให้ถูกใจได้ทุกคนเนาะตอนนี้ค่ะมีราคาโปรสำหรับเริ่มต้นศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านที่มาเจอไกด์แพทในคลิปนี้นะคะจะได้ราคาพิเศษเพราะว่าบางท่านเพิ่งเข้ามาชมใช่ไหมแล้วก็ยังไม่รู้ค่ะอันดับแรกคุณผู้ชมจดเบอร์ไกด์แพทไว้ก่อนค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า แล้วก็โทรเข้ามานะคะแล้วก็แอดไลน์อันดับแรกคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าเลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่คุณผู้ชมจะได้ช้อปปิ้งผ้าไหมลายสวยๆสำหรับโปรในคริสพศนี้นะคะคลิปแรกของปีที่ไกด์แพทให้เจอหน้าจึงต้องอให้ราคาโปรนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะผ้าไหมจริงๆแล้วขึ้นราคาแล้วแต่ไกด์แพทขอ ตอบแทนคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมแล้วอยากรู้จักผ้าไหมสุรินทร์และอยากมีโอกาสได้สวมใส่ผ้าไหมสุรินทร์เป็นผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ทั้งหมดนี้ ราคาเดียวกันพร้อมส่งยังไม่อาบน้ำยาไม่เย็บริมนะคะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทไปชมกันเลยค่ะว่าใครจะได้ จับจองก่อนนะคะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ที่เท่าไหร่นะคะให้เวลาเพียงแค่สองวันเท่านั้น หรือสามวันอ่ะสามวันดีตั้งแต่ออกอากาศนับไปถึงสามวันค่ะใครที่เจอคลิปนี้ต้องรีบจองมาเลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมผืนที่หนึ่งกันเลยค่ะผืนที่หนึ่งนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะคะ หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็คือเป็นลายประตูวังสีม่วงค่ะ สามตะกอย้อมสีเคมีทั้งหมดคลิปนี้นะคะให้คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นการ Welcome to ช่องไกด์แพทค่ะที่คุณผู้ชมเดินทางไม่ได้นะคะตอนนี้ขาย สองพัน แต่ไม่ขายค่ะโปรให้คุณผู้ชมที่มีโอกาสไม่มีโอกาสได้เดินทางมาจังหวัดสุรินทร์เป็นเบอร์หนึ่งค่ะสีม่วงค่ะจะเป็นม่วงออกชมพูนะคะ มีเจที่สวยงามนะคะเบอร์หนึ่ง ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะรวมส่งแล้วยังไม่อาบน้ำยาไม่เย็บริมไกด์แพทจะบอกแค่เบอร์นะคะตอนนี้ เบอร์หนึ่งคือผืนนี้อ่าต่อไป เบอร์สองค่ะเป็นประตูวังค่ะแต่เป็นสีน้ำเงินค่ะ เพราะฉะนั้นใคร นะคะ อยากได้รีบชมให้จบนะคะมีประมาณเท่าไหร่ผืนไกด์แพทจำไม่ได้นี่นะคะประตูวังสามตะกอสีน้ำเงินค่ะ นี่เลยนะ นี่เลย สวยไหม สวยไหม เบอร์สามประตูวังสีน้ำเงินสามตะกอค่ะ ผ้าไหมแท้ทอมือจากจังหวัดสุรินทร์ไปไวๆนะคะเพราะว่า พิเศษแล้วค่ะเขาขายกัน สองพัน ไกด์แพทไม่ขายค่ะให้คุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องไกด์แพทนี้เป็นเบอร์สองจ้า เบอร์สองประตูวังค่ะอ่าต่อไป เบอร์สามอ่าเบอร์สาม เบอร์สามสีม่วงค่ะสีม่วง สีม่วงนะคะ ม่วง นี่ค่ะม่วง เบอร์สามม่วงนะคะ เป็นลายหลังเต่าเอ้ยไม่ใช่เออหลังเต่าแล้วกันเนาะ หลังเต่า สีม่วงค่ะใครที่ชอบผ้าไหมสีม่วงสามตะกอหมดค่ะ นี่นะคะ อันนี้เขาเย็บริมแล้วถ้าต้องการอาบน้ำยาก็ เพิ่มอีกแปดสิบบาทนะคะ นี่นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท นี่นะคะไปไวค่ะ เพราะว่าพิเศษแล้วนะคะไม่ขาย สองพัน ค่ะขาย หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งนะคะอันนี้คือเบอร์สามจ้า อ่าเบอร์สามจ้า อืมต่อไปเบอร์สี่ให้ไวค่ะเบอร์สี่เบอร์สี่นี่พิเศษเลยนะคะให้ราคาเดียวกันด้วยมีหน้านางนะคะ อ่ามีหน้านางแต่ว่าไกด์แพทให้ราคาเดียวกันนะคะใครที่เข้ามาชมช้าก็ไม่ทันไม่ทันนะคะ นี่นะคะเป็นลาย เต่างับ นี่นะคะ เต่างับแล้วมีหน้านางสีชมพู สีชมพูออกเขาเรียกตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นสีชมพูแต่ตรงนี้จะเป็นออกเหมือนน้ำตาลน้ำตาลแกะนะคะ มีหน้านางแต่ไกด์แพทให้ราคาพิเศษนะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ นี่นะคะ เบอร์สี่ค่ะ ให้ราคาพิเศษเท่ากันเลยค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย นี่เห็นไหมธรรมดาไม่ช่องนี้นะคะ อยู่ที่บ้านก็ช้อปปิ้งได้นะคะ อ่า นี่นะ สนใจนะคะ อืมให้ไวนะคะต้องการไวต้องการเน้นเร็ว นะคะเน้นเร็วต่อไปเบอร์สี่แล้วต่อไปเบอร์ห้า เบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้ายอดฮิตติดชาร์ตคือดอกมะเขือค่ะ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ รวมส่งแล้วค่ะ ผ้าไหมขึ้นราคาแล้วนะคะตั้งแต่เทศกาลของช่วงของปลายปีนะคะแต่ว่าไกด์แพทยังให้เบอร์ให้ราคาพิเศษสำหรับคลิปนี้ หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งค่ะ อดอกมะเขือประยุกต์ค่ะ ท้องผ้าก็จะเป็น สีออกน้ำเงินนะคะ น้ำเงิน นี่นะคะ เบอร์ห้าค่ะ เบอร์ห้า อ่าเบอร์ห้าอ่า นะคะจะไปไวนะคะ เบอร์ห้า อ่าเบอร์ห้า เบอร์ห้าจะเป็นของใครเอ่ยต่อไปเบอร์หกค่ะเบอร์หก เบอร์หกสีดำค่ะ สำหรับงานอวมงคลเบอร์หก ถ้า ไกด์แพทเลือกมาแล้วไม่ต้องถามค่ะสวยทุกผืนค่ะแต่ว่าจะไปถูกอกถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะสุ่มมานะคะเบอร์หกเป็นลายทางด่วนนะคะ หรือว่าเชิงล่างเป็นต้นสนนั่นแหละค่ะ ต้นสนนะคะ เบอร์หกค่ะสีดำค่ะ สีดำค่ะ เดี๋ยวนะเบอร์หกค่ะเบอร์หก ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งนะคะ เบอร์หกค่ะ ต่อไปเบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดค่ะเป็นสีกะปิค่ะเบอร์เจ็ดลายกันแยงค่ะ เบอร์เจ็ดนะคะเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดลายกันแยง ลายกันแยงค่ะ ลายกันแยงเบอร์เจ็ดนะคะ สีกะปิค่ะ ให้ดูนะคะ ให้ดูนะคะเขาใส่แบบนี้ เขาใส่แบบนี้ ให้ใส่แบบนี้เบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ดอืมค่ะเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดไปไวค่ะเบอร์เจ็ดเบอร์แปด เบอร์แปด เบอร์แปดนี่ก็จะเป็นสีม่วงค่ะเบอร์แปดโคมห้าค่ะลายโคมห้าเป็นลายโบราณค่ะ เบอร์แปดนะคะเป็นโคมห้า นะคะ ให้คุณผู้ชมดู ท้องผ้าจะเป็นตรงนี้เป็นสีม่วงนะคะแล้วก็ม่วงตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเงินนะคะ น้ำเงินแก่น้ำเงินกรมท่านะคะ อ่ะเบอร์แปดค่ะ เขาใส่แบบนี้ค่ะ อ่ะเบอร์แปดเขาใส่แบบนี้ค่ะ เบอร์แปดนะคะ อ่าเบอร์แปด เบอร์แปดค่ะเบอร์แปดอ่า สวยไหมคะ โอ้ เบอร์เก้านะคะเบอร์เก้า ลายประยุกต์ค่ะระหว่างหลายๆรวมกันนะคะ เบอร์เก้า อ่า เบอร์เก้าค่ะเบอร์เก้า เบอร์เก้านะคะเบอร์เก้า รอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของจ้า เบอร์เก้าจ้าต่อไปเบอร์สิบค่ะ เบอร์สิบนะคะ เบอร์สิบ เบอร์สิบลายนางงาม เบอร์สิบค่ะเบอร์สิบ ท้องผ้าเป็นน้ำตาลนะคะเบอร์สิบ เบอร์สิบ นี่นะคะเบอร์สิบ สีน้ำตาลค่ะเบอร์สิบ เบอร์สิบนะคะเบอร์สิบ อือฮึ นี่ค่ะ สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเบอร์สิบ ไปไวมาไวนะคะ <laughs> ไม่รีเอ้ยไม่ช้าค่ะเบอร์สิบเบอร์สุดท้ายค่ะเบอร์สิบเอ็ดค่ะ เบอร์สิบเอ็ดเป็นลาย เบอร์สิบเอ็ดค่ะ นางสนมค่ะนางสนม เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ไกด์แพทย์จำมาได้ระหว่างนางสนมกับนางงามเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดดีกว่าเนาะเพื่อความชัวร์ นะคะ เบอร์สิบ กับเบอร์อันนี้เบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ดค่ะ เบอร์สิบเอ็ดนะคะ สนใจทักมาได้เลยค่ะจบแล้วค่ะมาไวไปไวเคลมเร็วจ้า นะคะเพราะฉะนั้น รอคุณผู้ชมเป็นเจ้าของค่ะเพราะฉะนั้น เลือกเบอร์ที่ชอบเลือกลายที่ใช่โทรมาได้ไหมนะคะเบอร์จะทิ้งไว้ตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมโทรมาค่ะว่าอยากได้เบอร์อะไรราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่ง ทั่วไทยนะคะยกเว้นพื้นที่ห่างไกลต้องมาคุยกันนะคะเกี่ยวคุณผู้ชมจะมีความสุขในการถ้าเกิดว่าชมเฉยๆไม่ซื้อไม่ว่ากันกดถูกใจให้หน่อยนะคะคลิปนี้มาทักทายต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เห็นหน้าตาไกด์แพทนี่ละค่ะแล้วก็ดีเจแพทด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมกดถูกใจให้หน่อยไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะรีบซื้อต้องรีบโทรมาให้คำแนะนำนะคะเข้ามาชมช่องนี้นะคะคลิปเก่าไม่ต้องเข้าไปซื้อค่ะไม่ต้องโทรมาว่าจะซื้อนะคะชมเพลินๆเพราะว่าส่งคืนแม่ค้าแล้วถ้าขายไม่ได้เพราะว่าไกด์แพทช่วยเหลือคุณผู้ชมที่เดินทางมาไม่ได้ไงคะจึงนำจากร้านค้ามาแต่ตอนนี้ร้านค้าค้าส่งร้านนี้ยังยืนหนึ่งอยู่ก็เลยนำมาโปรให้เป็นราคาพิเศษจาก สองพัน บาทเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย บาทรวมส่งเพราะฉะนั้นให้ไวให้ไวรีบโทรมาไกด์แพทรออยู่จ้าลาไปแล้วสวัสดีค่ะ ติ้งนองติ้งนองให้ไวให้ไวจ้า